คนไหนป้าใหญ่แล้วมาก่อนเลย
สิได้อีกล่ะสิล้มมา
โอ้ยบ่บ่ได้บ่ได้
เป็นตะมวนพี่น้อง แบบ เขามาสอนสบายดีทุกคนเนาะ กำลังว่าสิไปลองงามก็เลยมาแวแวหวยเนาะหวยอยู่กับบ้านนี่แหละ เห็นพี่น้องเขาหาปลาหลายหลายพี่น้อง หาปูหาปลาคนมาสอนสอนปูสอนปลานี่แหละเวลาฝนตกก็สิประมาณนี้นี่แหละเวลาน้ำขึ้นเนาะก็จะสิมาหามาหาเบิ่งเออมาหาสอนปูสอนปลาหลายหลายคน ทั้งคนนั่งเบิ่งทั้งคนสอนทั้งคน <laughs> หลายคนเนาะ โอเคสิพามาเบิ่งบรรยากาศเล็กๆน้อยๆพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเขามาสอนปลา ฟังนั่น น้ำแห้งๆทางนี้ก็ใส่โมง ก็จะหาปลาพี่น้อง ทางนี้สอนเอา ลุกขึ้น เวลาน้ำขึ้นฝนตกเอียงก็สิประมาณนี้แหละทุกคนถ้าจะสิมาหาปลาหาหยังนี่ มาสอนเนาะ ลงหุ่นน้ำนี่เธอกันแห้งๆ เอาไว้เบิ่งได้ป่ะ ได้บ่
ตัวเดียวตัวน้อยนี่โอ้ฟังเลย
ไปแล้ว
ตลก
ได้บ่ คนหลายอยู่ดีคนหาป่านะ แล้วก็รู้สึกว่าหาแต่แถวนี้ได้แถวเทิงคือบ่มีคน
นี่
บ่
คนมา แต่ละปีมันก็ได้นี่มันก็ได้ลาย
หักม่วนแน่เนาะ หรือว่าน้ำเออปลามันพันอันนั้นบ่
ได้เป็นของ
โอ้
นี่มันได้ดอกไปหาลิ้นกันซื้อแหละ ลิ้นกันซื้อ
แล้วเขาสอนอยู่หาได้ได้หัน อ้าวนี่นะนี่ผู้ชายนี่สอนนี่เขาได้ได้หัน คือว่าตั้งบ่ได้กับจับปลาใส่ของ
มันยาว
เป็นตะมวนพี่น้อง แบบ เขามาสอนหลายอีหลีอะนะ เดี๋ยวเวลาฝนตกแล้ว มีชาวบ้านยังมาสอนปูสอนปลาหลายหลายนี่ บรรยากาศ บ้านๆเฮาพี่น้องม่วนหลาย เขาจะสอนปูสอนปลา ว่าสิไปลองงามแต่ว่าพาพี่น้องมาแวะเบิ่งก่อน แล้วสวรรค์เขาจะมามาสอนปูสอนปลาเนาะเวลาฝนตกเป็นสีน้ำขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งได้ทางนี้ มีหลายคนมาสอนเนาะ แล้วก็ทั้งเทิงอีก มีแต่แต่แบบว่าประชาชนแถวไกลบ้านนี่แหละที่เขามาหาปูหาปลาเนาะ น้ำก็ขึ้นแห้งๆปกติน้ำก็สิบ่แห้งขนาดนี้ แต่วันนี้น้ำแห้ง อู้เบื่อนะก็คนหลายๆปรากฏว่าเต็มปากห้วย <laughs> เวลาน้ำขึ้นก็สิประมาณนี้แหละเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกเบิดคืน เขาเจ้าก็ได้อยู่ได้เบิ่งนำเขาเจ้าแต่ว่ามันก็ได้บ่หลายปานใด อันนั้นฟังฟังแกงเคียเบื่องนะ <laughs> ฟังนี่เป็นฟังหวยหุ้นหัวครัว พอดีว่าคนละฝากข้างฝากหวยเลย น้ำก็แห้งขนาด เขาก็ว่าเป็นอันนั้นท่านผู้ชมเนาะมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนี่เลย บรรยากาศสดๆให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งแม่ป่า ของเจ้าบ่
บ่ของอ้าย
ของอ้ายเออ นี่เด้พี่น้อง <laughs> เออ
ใช้มันกระดานคือนี่
ปลากุ้งอ่ะ
นี่เบิ่งนี่ล่ะ ไหนเบิ่ง ไหน
แถวกลางว่างนะเป็นตัวอย่างเนาะ
โอ้คนได้ป้าคนได้ป้า
อันนี้นี่ปลาใหญ่ตัวนี้ ระวังมันระวังมันตกเด้อ
มือมือได้หรอกเออ
นี่นี่นี่
มาโอ้คนได้ป้าใหญ่แล้วมาก่อน
สิได้อีกวะล่ะสิลงมา
โอ้ยบ่บ่ได้บ่ได้
บ่ได้ก็ต้องได้ <laughs>
เออ ได้ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่โหดก็ลำบาก นี่เรียบร้อย เออกระไรอีเนาะไม่ได้เฮาแล้วบ่มาหา นั่นล่ะเนาะ แล้วไม้นี่ ฟังนั่นอยากไปอยู่